ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนลพบุรีราเมศนะครับขณะนี้วัน เจ็ดโมงเช้า แล้วก็ วันที่แปดนะครับ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับบรรยากาศชิลๆที่นี่ครับโหหมอกเมฆเยอะแยะนะครับ ตอนเช้าท่านผู้ชมที่นอนอยู่พยายามลุกขึ้นมาปั่นจักรยานหรือว่าจะมาวิ่งอะไรก็ได้นะฮะ เห็นได้ว่าหมอกนี่ เหมือนกับเราอยู่ที่เชียงใหม่เลยนะ บรรยากาศดีๆนะฮะอย่าลืมมีการถ่ายรูปด้วยนะ <laughs> ด้านซ้าย มีการถ่ายรูปซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ อยากให้ดูด้านฝั่งนี้นะครับ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับโหเจ๋งนะเนี่ย ดูข้างหน้าเราแล้วกัน ถ้าสังเกตว่ามีหมอกนี้คงจะลักษณะแบบวันนี้คงจะ อากาศร้อนนะครับแต่ว่าฝนตกบ่อยๆมากครับไม่รู้จะร้อนได้ไงฮะ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ ท่านผู้ชมลองดูนะครับลองสัมผัสกลิ่นไอธรรมชาติ เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิข้างนอกว่ามันอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ข้างนอกนี่อุณหภูมิยี่สิบสี่องศานะครับโอ้โห ยี่สิบสี่องศาเลยนะฮะเนี่ย ยี่สิบสี่องศา โอ้โหคงจะเย็นมากดูเลยเนี่ย ผมอาบน้ำตอนเช้าก็โอ้โหใช้ได้นะต้องใช้ ลักษณะแบบน้ำร้อนเล็กน้อย นี่นี่นี่ดูหมอกนะครับ ผม มองด้วยสายตานี่มีหมอกกระจาย อยู่ทุกอนูของธรรมชาติบริเวณนี้นะครับเป็นถนนที่มันโอเคนะครับ นี่ เหมือนเราอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะแต่ไม่ใช่ มีดวงอาทิตย์มาภาพนี้ก็ นี่ คล้ายๆทรงกฎนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe ติดตามผลงานทาง ยูทูบ ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับ แค่สามนาทีเอง ก็ตอนนี้ก็ไม่มีละ อ่ะยังมีอีกไหมหมอก หมดแล้วนะครับ อย่าลืมครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ